เนี่ยหน้าดำไหม ไม่ดำสกอตไบรท์ขัด ไฮเตอร์เช็ดวิกซอกิน อย่าไปทำไม่ดีนะ แล้วก็สร้อยข้อมือเต่าเนี่ยหรือประมาณสัก สิบสี่ สิบสาม เส้น หนึ่งพันแปดร้อย บาท ดูดีเนี่ยเป็นของธรรมชาติ ที่สุดน่ะ work เออนะ แล้วมีคุณผู้ชมบอกว่า แล้วพระบัวเข็มองค์นี้ที่เป็นไม้โพเนี่ย ที่อาจารย์ไม่ได้ปิดทองให้บูชาไหม สองพัน เอาป่ะ มีองค์เดียว สองพัน องค์นี้เอาไปเลย สองพัน คือต้องบอกก่อนขาดทุนนะ แต่อยากขายราคานี้เรื่องเงินไม่ได้ซีเรียสไง แบ่งๆกันไป จบสวยด้วย แต่ถ้าจะเอาปิดทองมีองค์เดียวองค์นี้ สามพัน บาท ที่สุดไหมปิ๊กเอาไหม ใส่คอนะ นะ แล้วก็นี่คุณผู้ชมครับ วันนี้รื้อบ้านไปเจอนี่ เขาเรียกไหมมงคลได้มงคลของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตา รู้จักไหมหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตา จังหวัดอยุธยาไง สำหรับผู้ชมที่บูชาพระบัวเข็มองค์นี้ที่ปิดทอง สามพัน บาท อาจารย์ให้หนึ่งเส้น นี่ นี่ เห็นไหมนี่ ของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานี่ เอาไปผูกข้อมือไงนี่ เป็นมงคล ที่สุดนะ มาก ไม่เอาก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว เขาสรรหาดีๆมาให้อย่างเงี้ย ไม่ต้องถอนนะคือบินไปนะกินก็มากินไม่ได้ กินอาหารจีน คืนนึง เจ็ดพันกว่าบาท แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันเสาร์ที่สิบเก้า วันเสาร์ที่สิบเก้า ที่วัดหลักสี่ดอนเมืองพระอารามหลวงอยู่ติดกับไอทีสแควร์นะครับ จะมีพิธีสวดพานยักษ์ สวดเสริมดวงชะตา สวดนพเคราะห์ต่างๆนะครับ ไปร่วมพิธีกันไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก็ดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธา สี่โมงเย็นพร้อมเพรียงกัน เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะ เสร็จพิธีแล้วแจกฟรีสติกเกอร์ติดรถติดกระจก ติดออฟฟิศ แจกฟรีอาจารย์ออกแบบดีไซน์เองนะครับ แล้วก็ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนี่ นี่เลย นะฮะที่ระลึกพิธีสวดพานยักษ์วัดหลักสี่ดอนเมืองกรุงเทพ ที่สุดน่ะ มีใครกล้าแจกทำผ้ายันกับสติกเกอร์นี้หมดไปแสนกว่าบาท วันนี้เพิ่งจ่ายตังไป คือคงไม่มีใครกล้ามานั่งแจกเหมือนอาจารย์แล้วล่ะ แล้วก็ไม่ได้สร้างภาพ ไม่รู้จะสร้างภาพเพื่อดังอยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว ที่สุดน่ะ และเราได้ของจากคนที่ work work อ่ะ ของที่ดีๆอ่ะ ไม่เอาก็โง่แล้วครับ ดีแต่บางคนไปเอาที่วัดราชนัดดาถ้าอาจารย์สงชาติเดินกิโลนั่นน่ะ ไม่ได้ work เลย เนี่ย ผ้า cotton อย่างดี ตอนแรกว่าจะทำผ้าไหม มันต้องเสียห้าหมื่นไม่ไหวแล้วครับ แบ่งๆหลายๆวัดบ้าง อันนี้หลวงพ่อไม่รู้นะ แต่ว่าอยากทำไง อยากทำหลวงพ่อก็ประทับใจเฮ้ย ถ้าเจอคนอย่างนี้ใจถึงอย่างนี้เออดีว่ะ แต่เดี๋ยวนี้คนใจถึงไม่ค่อยมีหรอกกล้ากลัวเบื่อเบื่ออยากอยากใจไม่ถึง เขาเรียกไม่จริงนี่ กล้อง เอช ดี นี่ของจริง นี่มันไม่ได้กระดิกเองนี่จับมันใหญ่ นะฮะก็ฝากกันไว้เลยแล้วก็รายการพลังชีวิตเนี่ยจะออกอากาศสดๆนี้เนาะทุกวันพุธนะฮะสองทุ่มครึ่งช่อง Five Channel เอ็ม วี ที วี Thailand นะฮะแล้วก็พุธหน้าเดี๋ยวจะมีฉากอะไรสวยงามกว่านี้อีก กล้องเรานี่พาโนรามานะระบบ เอช ดี กล้องของเรานี่ตัวละล้านกว่าบาทนะกล้องเรามีสามตัวนะจริงๆน่าจะมีนะ จูออเนี่ย นะฮะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์สั่งจองวัตถุมงคลอยู่ที่หน้าจอโทรทัศน์เดี๋ยวเจ๊โยโกะจะเป็นคนรับเรื่องการสั่งจองบูชาวัตถุมงคลไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่พร้อมอย่าโทรศัพท์มาบูชานะครับเงินทองหายากเงินทุกบาทสตางค์ไม่ได้ไปไหนหมุนเวียนเปลี่ยนไปทำของแจกทำนู่นทำนี่ทำให้เกิดเป็นบุญทำให้เกิดเป็นมงคลและสำหรับผู้ชมที่เจ็บปวดเมื่อยเนื้อตัวบ่อยๆนะครับอันนี้มันเป็นความเชื่อซึ่งอาจารย์ศึกษามาอยู่นะครับอาจารย์เนี่ยมีหินแร่ นะครับหินแร่นะฮะนี่ เป็นกำไล นะวงละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเหลืออยู่ประมาณสัก สามสี่ วงเนาะใส่แล้วมันก็จะดีเนี่ยปวดเมื่อยเนื้อตัวต่างๆพวกนี้มันจะช่วยได้ต้องบอกก่อนนี่เป็นความเชื่อสำหรับคนที่เชื่อเรื่องหินนะฮะจริงๆเนี่ยที่สุดเป็นหินแร่จริงๆทุบโชว์ให้ดูยังได้แล้วเป็นหินแร่จริงๆ เอ๊ะแล้วฉันขายไงเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่วง แล้วก็คุณผู้ชมที่อยากจะได้เหรียญท้าวเวสสุวรรณฟรี พรุ่งนี้คือแจกไงอยากให้ ก็สามารถมาขอรับฟรีได้ที่บ้านของอาจารย์นะฮะนี่ ที่สุดนะสวยนะ มาก นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับเวลาเราจะไปไหว้พระไหว้เจ้าที่ไหนดอกหมูกดอกไม้นะครับผลไม้เตรียมเตรียมไปให้เรียบร้อยด้วยนะครับเตรียมไปให้เรียบร้อยด้วยนะครับจะได้เรียบร้อยนะครับจะได้เป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะติดตามข่าวสารรู้ข่าวสารข้อมูลต่างๆก็เข้าไปดูในแฟนเพจ Facebook ของอาจารย์ได้เพียงเข้าไปใน Google พิมพ์ว่าอาจารย์สมศักดิ์เทพสบุญมันก็จะเด้งขึ้นมาก็เข้าไปดูในแฟนเพจ Facebook อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะกดไลค์เนี่ยแปลว่ากดถูกใจกดชอบไม่ใช่กดไลค์ให้อาจารย์ดูดวงล่ะ เข้าใจให้ยังแล้วก็ถ้าผู้ชมเนี่ยอยากจะพบเจอตัวอาจารย์เป็นๆนะฮะทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงนะครับก็ส้มสี่ลูกพวงมาลัยสองพวงเตรียมไปด้วยจะดูหรือไม่ดูก็สุดแล้วแต่บุญกรรมแล้วแต่วาสนา แล้วก็หนึ่งร้อยบาทใส่ตู้เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นตู้เป็นโถสมบัติถวายพระถวายเจ้าไม่ได้หยิบจับเงินอยู่แล้วเพราะว่าตายแล้วก็ไปไม่ได้ นะครับก็ฝากกันไว้แล้วบอกคุณผู้ชมก่อนว่าอาจารย์ไม่รับดูดวงทางโทรศัพท์หรือปรึกษาทุกๆเรื่องในทางโทรศัพท์ จะตรวจดูดวงชะตาเฉพาะในรายการทีวีโทรทัศน์เท่านั้นที่อาจารย์มาจัดสดๆอย่างนี้ที่อยู่ของอาจารย์อยู่หน้าจอโทรทัศน์ครับนี่เราเอามือถือมาถ่ายแช่ แช่ แล้วก็ดูเอา ตรงนั้นนะครับบางครั้งถ้าอาจารย์พูดจาไม่เพราะนะพูดจาไม่เพราะหรือไม่สุภาพผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยแล้วก็รู้สึกจะมีแฟนรายการแล้วท่านนี้เนาะมาบ้านอาจารย์เมื่อพฤหัสที่แล้วเนาะยังไงถ้าดูรายการอาจารย์วันนี้อยู่พรุ่งนี้มาหาอาจารย์หน่อย มีอะไรอยากจะให้ คือมองแค่นี้ฉันถูกชะตาเขาแล้ว พอดีเพื่อนพฤหัสที่แล้วไปไปตัดผมไงไปเสริมสวยไปต่อวิก เนี่ยอยากเจอพรุ่งนี้ช่วยมาหน่อย กล้องขออีกทีดิ ถูกชะตาเออเนี่ยถูกชะตามีอะไรอยากจะให้ ต้องบอกกับอาจารย์เป็นคนที่ถูกชะตาคนยากนะ เออ นะฮะฝากกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็รายการออของช่อง Five Channel เนี่ยหรือว่าช่อง เอ็ม บี ที วี เนี่ยมีอะไรอีกหลากหลายรายการก็สามารถรับชมได้เนาะอย่ามาดูรายการของอาจารย์พุธเดียวแบ่งๆดูรายการอื่นบ้างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพุธหน้า ฉากที่สุดขออีกทีป หกโรงเรียนวัดบางประกอบ พยากรณ์อากาศในวันนี้ พายุเกเกควีนเกคิงก็ทะเลาะกัน ผัวจะด่าเมียเมียจะด่าผัวลูกจะดื้อ ไปกู้เงินเขาไม่ให้เขาจะด่าเรา กดปุ๊บคุณผู้ชมดูตรงนี้เห็นไหมสภาพจราจรติดขัด <laughs> จราจรหนาแน่น เนี่ยรายการนี้เขาเป็นอย่างนี้ไงคือเราอยากให้คุณผู้ชมสนุกแล้วก็ ไม่เครียดได้อะไรหลากหลายจากรายการของอาจารย์อย่างเงี้ยนะฮะก็ฝากกันไว้แล้วกัน เหลือกี่นาทีสามนาทีเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะพูดครั้งสุดท้ายแล้ววันเสาร์เนี้ยวันเสาร์ที่สิบเก้านะฮะ วัดหลักสี่เอาหุ้ยแจกทองว่ะลืมว่ะ อ่ะอันนี้ได้อ่ะแจกไปโทรโฟนอินเลยใครมา ต้อง เร็วๆโฟนอินเลยแจกทองลืมมัวแต่พยากรณ์อากาศในวันนี้ตื่นเต้นโทรก่อนเลยแจกทองแจกทองเดี๋ยวเขาหาว่าเรามุสาเป็นกรรมอีกอืม อ้าวแจกไป วันนี้ เอส เอ็ม เอส เยอะมากมากเลยครับคุณผู้ชมจ๋า นี่ท่านนี้บอกว่า ดูทุกวันพุธชอบอาจารย์ดูดวงแม่นมากไปไหว้พระที่ตำหนักอาจารย์มาแล้วเห็นผลทันตาจริง เจออาจารย์ตัวจริงตื่นเต้นมากค่ะ จะตื่นเต้นทำไมไม่ใช่ณเดชน์อืม ไม่ใช่มาริโอ สักครั้งจะไม่ลืมพระคุณ นี่ท่านนี้บอกว่า ชอบคำพูดของอาจารย์ โดนที่สุดคือจบจากโรงเรียนวัดบางประกอบ ก็จริงๆไงอาจารย์จบป หก โรงเรียนวัดบางประกอบไง จะมาตอแหลทำไมจะมาโกหกว่าแหมจบปริญญาตรีสร้างภาพเพื่อเด็กวัด ทำงานวันละยี่สิบบาทนั่งตัดที่ได้กางเกงในกวาดขยะข้างถนนร้อยพวงมาลัยดอกไม้ทำงานกล่องกระดาษนับกระดาษมาทุกสิ่งอย่าง อ่ะเดี๋ยวไปอีกเบอร์หนึ่งแจกทองเร็วๆเพราะมีสองรางวัลแจกไป เดี๋ยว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  เอส เอ็ม เอส เยอะมาก phone in มาเลยจ้ะ สายติดแล้วใช่ไหม phone in มาเลย เอายังติดยัง ทำไมอ่ะ ช้าจังเลยไม่เอาทองเหรอ ไม่อยากได้ทองเหรอ แจกเลยทองแจกเลยแจกเลยแจกเลย อ้าวนี่อีกเบอร์หนึ่งอ้าวต้องวิ่งไปเร็วเลย เออเร็วเลยเร็วเลย เบอร์บนอะเบอร์บน ทำไมไม่รับล่ะ ติดยัง โฟนอินมาเลยแจกทอง เดี๋ยววันนี้ไม่มีไม่มีไม่มีแจกเดี๋ยวไปทบหน้าพุธหน้านะพุธหน้าสี่องค์เลยนะทองคำเนี่ย เออพุธหน้าสี่สี่องค์เลยนะ <laughs> แหมปิ๊กปิ๊กคงไม่ใช่ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์สั่งจองวัตถุมงคลอยู่หน้าจอโทรทัศน์นะครับเตรียมกระดาษปากกามาจดด้วยนะเดี๋ยวเจ๊เขาจะบอกเบอร์บัญชีให้แล้วเจ๊เขารับโทรศัพท์คนเดียวเจ๊เขาแก่แล้วอายุหกสิบแล้วติดหรือยัง ไม่รับเลยเหรอ ทำไมไม่มีใครรับนะ แหม่ แจกใครดีวะเอาอย่างนี้เดี๋ยวสองรางวัลนี้โทรศัพท์ไปแล้วสองสองเบอร์ไม่ยอมรับเดี๋ยวสองรางวัลนี้ทบเป็นพุธหน้าเท่ากับพุธหน้าจะมีทองคำแจกสี่องค์ดีไหมดีไหมตบมือจบ เขาโทรไปแล้วไม่ยอมรับ ไม่รู้เรื่องเลย แม่จริงๆอารมณ์เสีย อ้าวคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพรุ่งนี้ไปบ้านอาจารย์กันนะนะไปไหว้พระไปรับของแจกนะเปิดบ้านสิบโมงเช้าปิดสี่โมงเย็นนะครับก็วันนี้พูดจาไม่เพราะผิดพลาดประการใดนะฮะกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับพบเจอกันพุธหน้าแล้วก็วันเสาร์ที่สิบเก้าวัดหลักสี่นะฮะสี่โมงเย็นครับสวัสดีครับ
南无达达呀呀，南无阿拉迦那萨嘎那雷罗迦那，纽哈拉迦呀达达嘎达呀，阿拉哈德三藐三菩提呀，南无萨罗嘎达嘎德贝阿拉哈达贝三藐三菩提贝，南无阿拉阿瓦卢给德，舍拉呀菩提。